แนะแนวทางเลขเด็ด ประจำงวดวันที่ 16 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2567 วันนี้เป็นวันทอดกฐินวันสุดท้ายสำหรับปี 2567 และยังเป็นวันลอยกระทงด้วย ซึ่งเป็นประเพณีโบราณให้ทุกคนได้ลอยทุกข์ลอยโศก พรุ่งนี้วันที่ 16 จะได้รับโชคลาภปังๆกันไปเลยครับ เมื่อได้สะเดาะเคราะห์กันไปแล้ว เรามาดูแนวทางโชคลาภที่บรรดากูรูท่านชี้แนะกันสำหรับวันพรุ่งนี้กันครับ เรามาเริ่มกันจากอาจารย์แก้ว ท่านเป็นคนแรกกันเลยนะครับ อาจารย์แก้วเป็นกูรูท่านหนึ่งของทางช่อง ที่ชี้แนวทางเข้าเป้าหมายมาบ่อยมากทีเดียว แล้วรอบนี้อาจารย์แก้วกำลังย้ายสถานปฏิบัติธรรมและบรรเทาอาการเจ็บป่วย ในงวดนี้อาจารย์แก้วจะให้อะไร เรามาฟังไปพร้อมๆกันเลยครับ ฮัลโหลสวัสดีครับ
ฮัลโหลครับสวัสดีครับพี่
<laughs> อยู่ไหนเนี่ย
<laughs> อยู่ที่ร้านทำนี่แหละครับ
อ๋อกลับมาจากอุบลแล้ว อืม
ครับกลับมาได้3-4
อืม
วันแล้ว
เออ
เลยตัดหญ้าถางป่า
อ๋อ <laughs>
<laughs> งวดนี้มีที่ชอบก็คือ276กับ65ครับ
276กับ65แล้วตอนนี้ที่สำนักเราทำอะไรบ้างอ่ะตอนนี้จะทำอะไรบ้าง
ก็ได้แต่ ถางหญ้าเคลียร์พื้นที่เพราะว่า
อืม
จะทำอะไรมันก็ยังทำไม่ได้เพราะดินมันยังไม่แน่น
เหรอ
จะเข้าไปเก็บของที
อ๋อ่
อันเก่ามันเข้าไปไม่ได้ครับ
อ๋อยังเข้าไม่ได้เหรอตอนเนี้ย
มันยังมีน้ำอยู่ทีนี้พอทางเข้าไปมันก็แฉะ
โอ
พอรถเข้าไปมัน้ก็จม
โอ้ โหงี้ต้องใช้รอเวลาอีกนานเลยเนี่ย
ครับครับอันเล็กๆน้อยๆก็บางทีก็ไปแบกมา <laughs> จะได้เอามารวมกันติดก็มันก็จะ
เออ
อะไรๆก็จะดีขึ้นครับได้มารวมกัน
มาต่อกันกับพระอาจารย์ยนต์แห่งคาถาทะลุเลข หลังจากที่เสร็จงานกฐินและสมโภชองค์พญานาคเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ฮัลโหล
ฮัลโหลนมัสการครับ
เจริญพรโยมอริชัย
<laughs> เห็นงานที่ผ่านมางานอะไรอ่ะพระอาจารย์
งานกฐินแล้วก็ งานกฐินก็จัดพิธีบวงสรวงพญานาคแล้วก็ฉลององค์พระด้วย
อ๋อคือเสร็จแล้วใช่ไหมพญานาคอ่ะ
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
อื ม
ราบรื่นดี
อ๋อแล้วคนเยอะไหม
คนก็เยอะอยู่แต่ไม่เยอะเหมือนฉลองศาลาปู่เลขก็
อืม
เกี่ยวกับกฐินเราเนี่ยแหละเกี่ยวกับงานกฐินในวัดเนี่ยก็
เหรอ อืม
เลขเกี่ยวกับเลขธูปเลขประทัด
อืม
ส่วนเลขที่อาตมาทำน้ำมนต์เนี่ย ยังไม่ทำ
เหรอ
ก็ เอาไปตามนั้นก่อน
ในงวดนี้ท่านได้ส่งแนวทางมาทั้ง3ตัวและ2ตัว ไว้ให้ทุกท่านได้นำไปเป็นแนวทางดังนี้
เดี๋ยวคุณต้องเบิกเนตรอีกทีหนึ่งครับ เจิมทีเดียวครับ กราบนิมนต์เบิกเนตรต่อเลยนะครับ
และก็ติดตามด้วยหลวงตาวันชัยอีกาดำให้โชค ท่านได้ส่งแนวทางมาให้ FC ทางช่องดังนี้ แล้วก็มาถึงคิวของกูรูดังแถวบางนากัน อาจารย์คมบางนา กูรูผู้วิเคราะห์เจาะลึกแนวทางมือฉมัง ซึ่งตอนนี้ท่านให้เลขนิเคอิทุกวัน FC ท่านหน้าตาชื่นบานกันทุกวัน ท่านที่สนใจนิเคอิ ติดต่ออาจารย์คมผ่านทางช่องได้เลย และสำหรับหวยรัฐบาลวันที่ 16 นี้ อาจารย์คมวิเคราะห์ออกมาแล้วเป็นอย่างไรบ้างเรามารับฟังอาจารย์คมกันเลยครับ
สวัสดีพี่โอ
สัญญาณไม่ดี
สัญญาณไม่ดีเลย มันอยู่ติดกับเขาเลย
แล้วที่ผ่านมารู้สึกว่าที่คมว่าทำอะไรหุ้นนิเคอิเหรอ
ผมเล่นนี่เคยอีกทุกวันก็ได้ทุกวันละวันละ1,800 1,500ก็อยู่ได้แล้วคือเล่นแล้วต้องเลิกอะไรก็ได้เล่นแล้วได้แล้วต้องเลิกนี่แค่อีกเช้าบ่ายไงครับใครสนใจพี่อู๋มาเลยแต่ต้องซื้อแบบผมนะซื้อแบบรูดนะไม่ซื้อเราจะไม่เน้นตัวเดียวผมทำได้6หางก็รูดซื้อไปเลย6หางอะไรเงี้ย
แล้วตัวเท่าไหร่อ่ะหรือ
ก็ตัวละบาทได้900อ่ะ
ตัวละบาทได้900
วันวันใช่สมมติว่าผมลงไปเลย36ตัว
อืม อืม
ผมจะรูด4 3ตัวบน36ตัวก็ลงทุน360ก็ได้900อ่ะก็ได้กำไรเท่าไหร่ล่ะที่หักแล้วอ่ะก็อยู่ได้นะวันละ 500ก็อยู่ได้แล้วไม่ต้องไปอะไรมาก
อืม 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 งั้นหวยรัฐบาลงวดนี้อ่ะที่พอมีเขาบ้าง
บนคิดว่าทำแล้วมันได้370
370ฮัลโหล
แล้วก็70
70แล้วก็29
ข้างบนอ่ะ370และ70
อือฮึ
ข้างล่างอ่ะ08 28 29แค่เนี้ยถ้าเข้าผมของวดเดียวแล้ว3ตัวบนอ่ะ
ลองดู
วันนี้ก็ให้ถูกบ้างเนาะครับผม
ขอบใจมากคม
สวัสดีครับ
จ้าสวัสดีจ้าและก็พลาดไม่ได้กับหลวงปู่เทพสื่อวิญญาณ เรามารับฟังเสียงการสนทนากับหลวงปู่เทพกันครับ
เจริญพรอริชัย
นมัสการครับหลวงปู่สบายดีนะ
ก็อยู่อย่างนี้แหละ
อืม
อากาศเย็นบ้าง
เหรอ ตอนนี้เริ่มหนาวแล้วนะ
อากาศมันหนาวๆหน่อย
อืม
เกี่ยวข้าวก็ใกล้เสร็จแล้ว
อ้าวเกี่ยวข้าวที่ไหน
แถวแถวบ้านเนี่ยโยมที่มาดูแลวัดนี่แหละ
เขามีที่อยู่แถวนี้เหรอ
มีที่อยู่แถวนี้น้ำมันไม่ท่วมเหมือนที่อื่นจังหวัดอื่นนะ
เหรอ
ทีนี้ที่สุรินทร์เราน้ำไม่ท่วมปีนี้ข้าวดี พอได้ อยู่ได้กินนั่นแหละญาติโยม
แต่ขอช้างปู่ยังเก็บไว้ให้อูอยู่ใช่ไหมเนี่ย
ก็เก็บไว้อยู่นั่นแหละ
ว่าจะขึ้นไป
อะไรนะ แต่ตัวใหญ่ไปก็ได้ตัวที่เกาะตัวช้างไอ้ตัวนั้นตัวมันเล็ก ไอ้นั่นไอ้ อะไรนะไอ้พระครูประหลัดเนี่ยเขาอยากได้
อืม
อาตมาเลยอยากได้รูปหลวงปู่สวงด้วยนะ
เหรอ
อาตมาก็ว่าอยากได้อะไรเนี่ยไว้ตั้งเอาไว้ทุกดาบพระ <laughs> แกอยากได้แกก็
อืม
จับไปเลยโอ้อยู่นี่ก็เลยว่า ไม่เป็นไรหรอกถ้าลิชัยมาอาตมาก็จะ เอา ประกำช้างให้ด้วยแหละสมเด็จ ไว้ให้สักองค์หนึ่งแหละว่ามาวันไหน
อืม เออ
เดี๋ยวเสี่ยงโชคบางหน้างวดนี้เนาะ
ครับ
08กับ994นี่แหละ
08กับ94อืม
49นี่แหละเอาแค่นี้แหละสองตัวเนาะเอาแค่นี้เจริญพร
ครับนมัสการครับ
บุญรักษาพระคุ้มครองสายบุญสายธรรมทุกคนเอาเจริญพร
ครับ
ยืนรวย
สุดท้ายนี้ขออวยพรให้ทุกท่านโชคดีร่ำรวยเงินทองสุขภาพแข็งแรง แล้วพบกันใหม่ในวันที่ 30 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2567 กับแนวทางเลขเด็ด จากสุดยอดกูรู